ข้อสิบสาม เศษเจ็ดส่วนสอง เศษห้าสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ เศษเจ็ดส่วนสอง เศษมากกว่าส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน เศษห้าสิบเอ็ด ส่วนสิบสี่ เศษมากกว่าส่วนอยู่ในรูปของเศษเกิน อยู่ในรูปของเศษเกินทั้งสองจำนวน ตัวส่วนเป็นสอง ตัวส่วนเป็นสิบสี่ ตัวส่วนไม่เท่ากันยังทำการเปรียบเทียบไม่ได้ เราจะเปลี่ยนสองให้เป็นสิบสี่ เขียนเศษเจ็ดส่วนสองไว้ก่อนค่ะ สองคูณอะไร จะได้สิบสี่ สองคูณเจ็ด เป็นสิบสี่ ตัวส่วนคูณด้วยเจ็ดตัวเศษก็ต้องคูณด้วยจำนวนเดียวกัน ก็ต้องคูณด้วยเจ็ด คูณด้วยเศษเจ็ดส่วนเจ็ด ทำการคูณตัวส่วนนำสองคูณเจ็ดเป็น สิบสี่ นำเจ็ดคูณเจ็ดเป็น สี่สิบเก้าได้เศษสี่สิบเก้าส่วนสิบสี่ตัวส่วนเป็นสิบสี่ตัวส่วนเป็นสิบสี่เท่ากันแล้วทำการเปรียบเทียบตัวเศษ สี่สิบเก้า เป็นยังไงกว่าห้าสิบเอ็ด สี่สิบเก้าน้อยกว่าห้าสิบเอ็ด ข้อสิบสามเศษเจ็ดส่วนสองน้อยกว่าเศษห้าสิบเอ็ดส่วนสิบสี่ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ